สวัสดีครับ THATA รีวิว วันนี้จะมารีวิวลูกบาสพิเศษนะครับ ก็คือลูกบาสเกตบอลสามคูณสามลูกบาสสีเหลืองรุ่นนี้นะครับ ลูกบาสสีเหลืองรุ่นนี้ต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงที่ถึงเรียกว่าพิเศษ ก็เพราะว่าลูกบาสสีเหลืองรุ่นนี้ผลิตมาสำหรับการเล่นบาสเกตบอลสามคนครึ่งสนามเท่านั้น โดยเป็นกฎที่ออกมาจะต้องเป็นลูกบาสสีเหลือง ข้อที่สองต้องเป็นลูกบาสที่มีขนาดเท่ากับลูกบาสเบอร์หก โดยปกติลูกบาสเบอร์หกเนี่ยจะเป็นลูกบาสสำหรับนักกีฬาผู้หญิง ข้อที่สามเนี่ยก็คือในส่วนของเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักตัวเนี้ยจะเท่ากับลูกบาสเบอร์เจ็ดก็คือประมาณหกขีดนะครับ เพราะฉะนั้นความยากของการใช้ลูกบาสสีเหลืองก็คือบาสนั้นมีขนาดที่เล็กแต่มีน้ำหนักเท่ากับเบอร์เจ็ดนั่นเอง แถมสีสันยังสวยงามเป็นจุดเด่นเหมาะกับการแข่งขันแบบสามคน หรือบางคนชอบเรียกว่าเป็นการแข่งขันแบบ street โดยสนามที่เหมาะสมกับลูกบาส street ลูกบาสสามคนนี้ทุกผิวสนามเลยครับ เนื่องจากผิวที่เราเอามาใช้กับลูกบาสชนิดนี้ก็คือหนัง พี ยู นั่นเอง เป็นหนัง พี ยู ที่สามารถเล่นได้กับทั้งสนามปูน สนาม outdoor สนาม indoor เป็นโรงยิม พื้นปาเก้ แบบเรียบ สามารถใช้ลูกบาสลูกนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ กลุ่มนักกีฬาที่ชอบใช้ลูกบาสรุ่นนี้ ก็คือนักกีฬาที่ชอบเล่นบาสสามคนนะครับ ตอนนี้มีแข่งขันกันทั่วประเทศเลย ประเทศไทยเป็นที่นิยมมาก บาสสามคนของเรา ใน THATA ของเราก็มีการแข่งขันบาสเกตบอลสามคนกันด้วยนะครับ โดยปีหน้าเราก็จะจัดการแข่งขันกันอีกครั้ง ถ้าใครอยากเล่นมาเล่นกันได้เลยนะครับ เราใช้ลูกบาสลูกนี้ใช้ในการแข่งขัน มีของรางวัลแจก ขอนอกเรื่องขายของนิดนึงนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของจุดเด่นของลูกบาสรุ่นนี้ อืม ต้องบอกว่ามันเป็นบาสที่ทนทานมาก แถมยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งเรื่องสี เรื่องน้ำหนักและเรื่องไซส์ ถ้าใครชอบเล่นบาสสามคน อย่าพลาดบาสตัวนี้กันเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ